เมนูที่ผมเชื่อว่าหลายคนรู้จัก สวัสดีทุกคนครับวันนี้ Work from home เหมือนเคยนะครับวันนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนผมก็เลยถ่ายคลิปวิดีโออยู่ที่บ้านนี่แหละฮะอยู่ที่บ้านนี่แหละ ไปเที่ยวสวนทุเรียนมาแล้วก็ไปเจอน้องคนหนึ่งเขาก็ให้ผมมา แต่เขาบอกว่าต้องไปเผาไปต้มเอาเอง หอมแดงเจียวนะครับใส่ต้นหอมใส่ อันนี้ลงไปนะครับพอใส่ปุ๊บมันก็ทำให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้นมาทีอร่อยมากอร่อยมากเมื่อกี้ผมชิมแล้วนะครับ อร่อยมาก สุดยอดครับ มินิมอลหน่อยนะครับอยู่กับบ้านนะครับไม่อยากไปไหนก็คือช่วงนี้ก็จะอยู่แต่บ้านนำคอนเทนต์ที่บ้านอะไรที่พอจะทำคอนเทนต์ได้ผมก็นำมาเสนอให้ทุกคนนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันจะได้ไม่เหงา ค่อนข้างจะ มีราคานิดนึงนะแต่ว่าอันนี้ผมทำเอง อร่อยครับผมเอามาปรุงเองหมด ใส่หอมเจียวใส่หอมใหญ่ก็ใส่นะใส่ในน้ำแล้วหอมเจียวแล้วก็มีต้นหอมผักชี พริกสดจะได้มีรสเผ็ด ก็บ้านก็อยู่ติดถนนใหญ่ครับมันก็จะมีเสียงดังนิดนึงข้างหน้าก็จะมีสะพานโค้งมีสวนสาธารณะหนองปัญญา นี่คือหน้าบ้านนะครับผม มีซอยเข้าบ้านด้วยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็ต้นไม้บริเวณหน้าบ้านนะฮะก็มีอยู่หลายพันอยู่เหมือนกัน ตุ๋นก็คือใช้ไฟอ่อนๆแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการตุ๋นค่อนข้างนานนิดนึงวันสองวันอาจจะถึงด้วยนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นมัน จะไม่เป็นแก้วหรือไม่เป็นวุ้นนี่คือช่อมาลี นะครับจริงๆแล้วมันจะมีไอ้ตรงตีนมันนะพูดง่ายๆแต่ว่าผมไม่ได้ตักมานะครับ เอาแบบนี้มาแล้วกันโซยเลยครับ นุ่ม เห็นไหมครับ มันไม่ได้เหนียวแล้วนะฮะ นี่นุ่มมากหยิบออกมาเลยแบบนี้แบบนี้ครับ ถ้ามันต้มนานก็คือหมดสิทธิ์กินไม่ได้นะครับ เปรี้ยวเค็มมันไม่มีอะไรนำนะทุกอย่างก็คือเท่าๆกันหมด ไม่เหนียวนะฮะ หักมาแล้ว ทนน้ำตาม แต่มีข้อแม้นิดหนึ่งนะครับใครที่ เป็นโรคเกี่ยวกับความดันหรือว่าอะไรต่างๆนะครับเป็นโรคเกี่ยวกับไขมัน มันเกินอะไรแบบนี้นะครับผมไม่แนะนำให้ทานเยอะนะครับเพราะว่า เวลาเราทานอะไรเนี่ยเราไม่ใช่สักแต่ว่าทานให้สนุกปากอย่างเดียว นะครับเราทานแล้วเราต้องดูตัวเราเองด้วยว่า เราสุขภาพเป็นยังไงบ้างเรามีโรคอะไรบ้างหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะเรื่องของไขมันเรื่องของความดันอะไรพวกนี้นะครับผมไม่แนะนำให้ทานเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพคุณ นะครับผม ก็ฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้นะไม่ได้มีอะไรเยอะมากผมชวนทุกคนมากินข้าวนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DJ ตะวันมินิมอลด้วยนะช่วงนี้ต้องมินิมอลอย่างเดียวนะครับเพราะอยู่กับบ้านต้องเล็กๆใหญ่ๆก็คงไม่ก่อนขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงสุขภาพดี นะครับมีโอกาสก็ได้เจอกัน EP ต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ